ไปฟาร์มโคบี้กัน ง่วงชิบหายเลยชิกิ ชิกิแม่งปวดจริงๆ เป็นการฟาร์มที่ เหมาะแก่การนอนหลับจริงๆนะฮะ นี่เหลือชิกิอยู่สี่แผ่นนี้ยังไม่ได้จัดเลยนะ มีเสียวๆนิดนึงนะครับ เสียวเล็กน้อยถึงปานกลาง เฮ้ยแต่ skill โคบี้มันดีจริงๆนะ ไม่ได้อวยมันนะ คือไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทอะไรกับมันอะ แต่ skill มันใช้ได้ว่ะ จำจำ <laughs> มีมีใครเคยเอาไอ้ อะไรนะ เทพถุย เทพถุยร่างนี้ออกมาใช้บ้างปะ เออทีมันทีเด็ดอยู่นะเว้ย แต่ก็ไม่น่า <laughs> หน้าตาตรงนี้อาจารย์อดไปเจออะไรวะ ถึงได้ออกแบบหน้าใบนี้มา <laughs> เห็นหน้ามันตลกอะ อ่าเพลินๆไหม คืออยากได้ อยากได้ skill พานะ มันจะแบบผ่านมากเลย เบื่อหรือเปล่า ปัง นี่ลงมาก็หลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ หีบทองคำเลย โป อ้าวแม่งมีสายแข็ง สายแข็งไม่ยอมไป เนี่ย มันจะยากอะไรตีแม่ง เหมือนตีคลิปอะ ดองคลิปป่าหรือเปล่า อืม ไปเลย เอาไงดีตีธรรมดาให้ไปก่อน เดี๋ยวจะได้จะได้เห็น skill เทพถุยนะครับเอ้ย ตอนเอามาทำอะไรวะ skill เทพถุยอะ ทีเด็ดของเรา จำจำมาล่ะ สุดๆ แล้วแม่งยัง ยัง สิบ เออพอแค่นั้นเถอะ อืม ไป พัด ขอกล่องทอง หน่อย ไหนๆก็ได้ออกคลิปละ แวบ เนี่ย มาจนกูแม็กไปเป็นตัวหนึ่งแล้วเนี่ย นี่คลิปลองไปใช้ปรับใช้กันดูนะ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านในห้องนะครับสำหรับบรรยากาศที่ โคม่ากันทุกคนเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเจอกันนะครับคลิปหน้า